เราต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ พวกท่านไม่มีความพยายามแรงกล้า มีความเพียรแรงกล้าสมัยนั้น พวกท่านจึงไม่เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า พวกท่านนั้นเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเป็นเจ็บแสบอันเกิดแต่ความเพียรเองทีเดียว ย่อมเชื่อผิดไป เพราะอวิชชาคือความไม่รู้ เพราะความหลงว่าบุคคลเหล่านี้ ย่อมเสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ดี เป็นทุกข์ก็ดี มิใช่ทุกข์ มิใช่สุขก็ดี ข้อนั้นทั้งหมดเป็นเพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในกาลก่อน และว่าเพราะหมดกรรมเก่าด้วยตบะ เพราะไม่ทำกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มีก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนาก็สิ้นทั้งปวง ก็สูญสิ้นไปดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรามีถ้อยคำและความเห็นแม้อย่างนี้แล จึงไม่เล็งเห็นการโต้ตอบถ้อยคำและความเห็นอันชอบด้วยเหตุอะไรอะไรในพวกนิครนถ์ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวกับพวกนิครนถ์นั้นต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญ ความข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในอนาคต ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด พวกนิครนถ์นั้นกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุข้อนี้หามิได้เลย เพราะพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลในอนาคต ขอข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ด้วยความพยายามหรือความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย ท่านผู้นิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อนี้เป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเป็นสุข ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด และพวกท่านจงพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ข้อกรรมนั้นจงเป็นข้อของกรรมให้ผลเป็นสุข ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลสำเร็จสิ้นแล้ว ข้อกรรมนั้นอย่าพึงให้ผลเสร็จสิ้นด้วยความพยายามหรือความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หาไม่ได้เลย พวกท่านจึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลยังไม่เสร็จสิ้น ข้อกรรมนั้นจึงเป็นของให้ผลเสร็จสิ้นด้วยความพยายามหรือความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลมาก ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลน้อย ด้วยความพยายามหรือความเพียรเถิด และพวกท่านพึงปรารถนาดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลน้อย ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลมาก ด้วยความพยายาม ด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจงสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้นี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผล ของกรรมนั้นจงเป็นของอย่าให้ผลด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของไม่ให้ผล ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผล ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย เท่าที่พูดกันมานี้ เป็นอันว่าพวกท่านจะพึงปรารถนาไม่ได้ดังนี้ว่า กรรมใดเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในอนาคต ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลในอนาคต ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเป็นสุข ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นสุข ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลสำเร็จสิ้นแล้ว ข้อกรรมนั้นอย่าพึงให้ผลสำเร็จ ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลยังไม่สำเร็จ สิ้นเสร็จสิ้น ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเสร็จสิ้น ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลมาก ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลน้อย ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลน้อย ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลมาก ว่ากรรมใดเป็นของให้ผล ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผล ว่ากรรมใดเป็นของให้ผล ไม่ให้ผล ข้อกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลด้วยความพยายาม หรือด้วยความเพียรเถิด เมื่อเป็นเช่นนี้ความพยายามของพวกนิครนถ์ผู้มีอายุก็ไร้ผล ความเพียรก็ไร้ผล ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ